พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าว ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นอนุบาลสองทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาพบกันกับครู Jenny ค่ะ ครู Jenny ประจำชั้นอยู่ห้องอนุบาลสองทับสองค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนกันในหน่วยชุมชนของเราค่ะ โดยในวันนี้นะคะ ครู Jenny จะพาเด็กๆ ชั้นอนุบาลสองทุกคนมาเรียนรู้ในเรื่อง การมีส่วนร่วมในชุมชนค่ะ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครู Jenny ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ชุมชนของเราน่าอยู่ มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน ไกลๆเพื่อนบ้านยืนเคียง วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน ชุมชนของเราน่าอยู่ มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน ไกลๆเพื่อนบ้านยืนเคียง วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน
เรียนรู้การมีส่วนร่วมในชุมชน วันนี้ครู Jenny จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กับชุมชนอัญชลีค่ะ บ้านของครู Jenny อยู่ในชุมชนนี้ค่ะ
การมีส่วนร่วมในชุมชน คือ การเข้าร่วมกิจกรรมของทางชุมชน ไม่ว่าจะเป็น งานพัฒนาชุมชน เช่น ทางชุมชน เชิญชวนให้ทุกคนในชุมชน ออกมาช่วยกันทำความสะอาด และดูแลชุมชนของเราให้น่าอยู่ เด็กๆก็มีหน้าที่ให้ความร่วมมือกับทุกคนในชุมชน ในการทำกิจกรรมเหล่านี้ โดยมีผู้แจ้งข่าวสารคือประธานชุมชน หรือเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็มีหน้าที่แจ้งข่าวสาร ผ่านทางเสียงตามสาย และดูแลคนในชุมชน ผู้ใหญ่บ้านเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าต้องดูแลคนในชุมชนจำนวนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และนอกจากงานพัฒนาชุมชนแล้วนะคะ ก็รวมไปถึงกิจกรรมประเพณีต่างๆ ภายในชุมชนด้วยค่ะ กิจกรรมและประเพณีต่างๆนะคะ เด็กๆก็สามารถมีส่วนร่วมและเข้าร่วมได้ทุกกิจกรรมเลยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมภายในชุมชน เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ และสามารถพัฒนาความรู้ให้กับเด็กๆได้ด้วยค่ะ หรือถ้าคนในชุมชนต้องการความช่วยเหลือ เด็กๆและครอบครัวก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความช่วยเหลือบุคคลที่อยู่ภายในชุมชนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ภายในชุมชนเดียวกัน ก็ต้องให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อไหร่ที่เด็กๆมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ บุคคลในชุมชน ก็สามารถที่จะช่วยเด็กๆได้ด้วยค่ะ เด็กๆรู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมให้ความร่วมมือ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของเด็กๆ ให้มีความน่าอยู่กันด้วยนะคะ คำถามชวนคิด เด็กๆเคยมีส่วนร่วมกิจกรรมของชุมชนอย่างไรบ้างคะ เย้ จบไปแล้วค่ะสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ และในวันนี้นะคะ ครู Jenny ก็มีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ
Vocabulary.
คำศัพท์น่ารู้
Community.
ชุมชน
Person.
คน
Activity.
กิจกรรม
Help.
ช่วยเหลือ
Sweep.
กวาด
ก่อนจากกันในวันนี้ ครู Jenny ขอมอบหมายงาน
ให้เด็กๆ ปั้นดินน้ำมันเป็นชุมชนที่เด็กๆอาศัยอยู่ ตามจินตนาการเลยนะคะ เสร็จแล้วส่งผลงานให้คุณครูทางไลน์ในห้องของเด็กๆได้เลยค่ะ
ว่าวันนี้หมดเวลาซะแล้ว ครู Jenny ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเรียนครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ